สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 21 นะครับมกราคมปี 2568 นะครับก็มีหนึ่งเรื่องที่เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็หลายท่านให้ความเขาเรียกว่าสำคัญและติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของเงินดิจิตอล 10,000 บาทเฟส 3นะฮะก็มีรายละเอียดนะครับนะซึ่งมีเงื่อนไขคุณสมบัติรวมไปถึงช่วงระยะเวลาเนี่ยนะครับเริ่มมานะครับชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับสำหรับนะครับในเรื่องของเงินหมื่นเฟส 3เนี่ยนะครับในช่วงของมีนานะฮะน่าจะมีการเริ่มเปิดตรวจสอบสิทธิ์ละนะแล้วก็เมษายนก็จะมีการโอนเงินเข้านะครับเพื่อให้ใช้สิทธิ์ในส่วนของรายละเอียดนี้เรามาติดตามกันในคลิปนี้ครับ เงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตเฟส 3เนี่ยนะครับคุณทักษิณยืนยันครับเดือนมีนาเมษา68ได้ใช้เงิน 10,000 บาทแน่นอนนะนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับผมที่เรามาประกอบแล้วก็แบ่งปันนะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับเดี๋ยวมีบางช่วงบางตอนของคลิปนะครับนะของคุณทักษิณได้ไปปราศัยแล้วก็แบ่งปันเรื่องของเงินดิจิตอลเฟส 2แล้วก็เฟส 3 ตามลำดับนะครับทีนี้เรามาทวนกันนิดนึงนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านที่เป็นกลุ่มประชาชนทั่วไป อายุ 16 ปีขึ้นไปถูกไหมนะครับผมจนถึงอายุ 59 ปีเนี่ยนะน่าจะลืมนะครับคุณสมบัติไปแล้วนะหลายท่านคงลืมไปแล้วว่าเราเนี่ยนะครับได้ลงทะเบียนผ่าน Digital Wallet ไว้หรือไม่นะเพราะว่านานจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติเบื้องต้นทวนความนะครับเขาเรียกว่าหลายท่านอาจจะเริ่มกลับมาติดตามข่าวสารเรื่องของเงิน Digital Wallet นะครับผมนะเฟส 3 มากขึ้นละนะครับ เงื่อนไขแล้วก็คุณสมบัตินะครับของผู้รับสิทธิ์เงินดิจิทัลเฟส 3เนี่ยนะครับผมมีอะไรบ้างแน่นอนครับอันดับแรกต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็ยืนยันตัวตนหรือว่าข้อมูลของเราเนี่ยแล้วเสร็จหรือว่าเรียบร้อยนะอันนี้ก็น่าจะหลายท่านนะครับได้ดำเนินการไว้ละดูคุณสมบัติข้อที่2นะครับต้องเป็นสัญชาติไทยนะแล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ อายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับณวันที่เปิดรับลงทะเบียนนะก็ตามที่ระบุเนี่ยก็คือ 15 กันยายนปี 2567 นะครับ รายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีสำหรับปีภาษี 2566 นะซึ่งทางด้านของรัฐนะได้มีการแจ้งนะครับในเรื่องของแรตรงนี้ไปละนะครับ ต่อมาครับเงินฝากธนาคารนะครับไม่เกิน 500,000 บาทณวันที่ 31 มีนาคมปี 2567 นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายไม่เป็นผู้ต้องขังนะหรือผู้ถูกขังนะครับหรือผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ในโครงการอื่นของภาครัฐนี่คือเป็นเงื่อนไขและก็คุณสมบัติที่เอามาทวนนะครับมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าข้อมูลของภาครัฐที่รับจากทางด้านของแอปพลิเคชันทางรัฐถูกไหมนะฮะที่หลายท่านได้ลงไปแล้วเนี่ยมีข้อมูลครบหมดแล้วล่ะฮะในแต่ละกลุ่มนะครับรวมไปถึงในเรื่องของกลุ่มที่นะครับจะโอนล่าสุดนี้ด้วยนั่นคือเฟส2ถูกไหมครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของสิ่งที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นนะครับล่าสุดนะครับผมมีการไปปราศัยหรือขึ้นอภิปรายของคุณทักษิณถูกไหมครับผมในเรื่องของเงินหมื่นเฟส3ว่าจะมีการนะครับนะทยอยไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์นะครับแล้วก็โอนเงินนะช่วงมีนาเมษา อันนี้นะครับมีคลิปบางช่วงบางตอนรวมไปถึงในเรื่องของท่านนายกด้วยนะครับได้มาบอกกล่าวว่าเงินในเรื่องของเฟส3เนี่ยไม่ได้เป็นเงินสดนะครับเป็นเงินนะครับผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนะครับผมเพราะเหตุผลอะไรก็เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะครับทั้งคุณทักษิณเองแล้วก็ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเรียนเชิญครับ
พวกเราเป็นพวกมีผลงานทำงานมาแล้ว แล้วก็พูดอะไรทำหมด วันนี้ใครอายุเกิน60บ้าง วันที่27มกรา เงินจะเข้าบัญชี 10,000 บาท ส่วนคนอายุต่ำกว่า60ถึงอายุ16ปี รอนิดหนึ่งหลังจากเทคโนโลยีเสร็จเรียบร้อยประมาณมีนาเมษาก็จะทยอยเข้าบัญชี พรรคเพื่อไทยพูดอะไรไว้ทำหมด แต่วันนี้มันอาจจะช้ากว่าเดิมเพราะว่าพรรคไม่ได้คุมกระทรวงทุกกระทรวงเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ระบบราชการก็ เปลี่ยนไปเยอะนะครับแต่เราก็ทำได้แต่เสียเวลานิดหนึ่ง
เฟสที่ 3 ค่ะสำหรับบุคคลทั่วไป อันนี้รัฐบาล plan ที่จะให้ในรูปแบบของ Digital Wallet ค่ะ ซึ่งทำไมไม่ให้เงินสดล่ะ คนถามว่าเงินสดสิง่ายดี ใช่ค่ะ เงินสดง่ายดีจริงๆ แต่ว่าความตั้งใจแรกตั้งแต่การทำนโยบายนี้ คือการให้แบบ Digital Wallet เพื่ออย่างที่บอกไปเลยค่ะว่าทุกวันนี้ AI เขามีบทบาทเทคโนโลยีไปไกลมาก นี่คือเครื่องมือเชื่อมระหว่างรัฐบาลกับประชาชนค่ะ อย่างที่เกิดขึ้นมาเช่นน้ำท่วม การเยียวยาค่าเยียวยาต่างๆ ถ้าเราไม่ใช้ระบบดิจิตอลเลย เราต้องมีการ identify ตัวตนอีกนานมาก ใช้เวลาเป็นเดือนเป็นอาทิตย์ แต่ว่าถ้าเรามีระบบพวกนี้อาจจะใช้เวลา 2 วัน 5 วัน ในการที่จะ สามารถระบุตัวคนได้ว่าใครตรงไหนพื้นที่ใด ได้รับเงินเยียวยาแล้วหรือยัง อันนี้คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคต เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่รัฐบาลก็อยากเชื่อมต่อกับประชาชน ด้วยการใช้ดิจิ t a ลวอลเล็ตนี้เป็นการเปิดทางเท่านั้น อีกหน่อยเราสามารถเล่าได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่การกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้นค่ะ มันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างรัฐกับประชาชนด้วย เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากรัฐได้รวดเร็ว แล้วก็ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ แน่นอนนะคะว่าเฟสที่ 3 นี้ก็จะเกิดขึ้น ภายในปี 2568 แน่นอนค่ะ
เอาละนะครับผมเรากลับมาสู่ในเรื่องของเฟส 2 กันนิดนึงนะครับแน่นอนครับว่าทางด้านของกลุ่มผู้สูงอายุนะซึ่งมีเงื่อนไขเดี๋ยวมาทวนกันอีกครั้งนะครับวันที่ 22 มกราคมนะครับผมต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปสามารถตรวจสอบสิทธิ์นะครับผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณสมบัติผ่านเขียวที่ 5ท่านก็จะได้รับสิทธิ์นะครับในเรื่องของการโอนเงินเป็นเงินสดนะวันที่ 27 มกราคม 10,000 บาทครับผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนครับอันนี้ธนาคารใดก็ได้อันนี้ก็เป็นการแจ้งและก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวอย่างไรใกล้ๆเราจะมานะครับแบ่งปันถึงวิธีการอีกครั้งนะครับสำหรับชัดๆวันนี้เอาเป็นแนวทางไปก่อนนะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทเฟส 2 เนี่ยเราลองมาทวนกันนะครับ1ครับต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จนะครับวงเล็บลงทะเบียนนะครับนะโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสำเร็จมีสัญชาติไทยนะแล้วก็มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ 15 กันยายนปี 2567 นะครับพูดง่ายๆเกิดก่อนนะครับในวันที่ 16 กันยายนปี 2507 นั่นเอง นะครับอันนี้คือรายละเอียดที่ต้องรับทราบนะครับ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกิน 500,000 บาทนะครับณวันที่ 30 มิถุนายนปี 2567 นะครับไม่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ณวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 2567 นะครับไม่เป็นผู้ต้องขัง 4 ประเภทนักโทษเด็ดขาดผู้ต้องขังระหว่าง ผู้ต้องกักขังผู้ต้องกักกันตามฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์นะครับอันนี้ณวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 2567 ไม่เป็นกลุ่มนะครับเป้าหมายที่ได้รับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้พิการอันนี้ก็เป็น คุณสมบัตินะครับในส่วนของเฟส 2 ที่จะเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่น่าสนใจวันนี้เพิ่มเติมคืออย่างนี้ครับก็คือว่ามันมีบางช่วงบางตอนนะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับทางด้านของคลังเนี่ยได้มาเผยเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับการตัดสิทธิ์นะครับของผู้ที่เขาเรียกเป็นผู้สูงอายุซึ่งที่อยู่ในกลุ่มดังกล่าวแต่ว่าเช็คไปแล้วนะครับตามทะเบียนราษฎร์เนี่ยนะเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมอันเนี้ยนะฮะก็หลายหมื่นคนเลยอ่ะก็ต้องบอกว่านะก็ตอนลงเนี่ยมันคือช่วงปีที่แล้วถูกไหมฮะนะครับแล้วก็มาปีนี้ก็มีหลายท่านก็อาจจะยังไม่ได้ใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเพราะว่ามันเลยหรือว่านะครับผ่านช่วงเวลาไปหลายเดือนนะครับท่านั้นนะผู้สูงอายุก็ต้องบอกว่าบางท่านก็มีอายุไขเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับผมสำหรับในเรื่องของ การที่นะครับต้องมีการตัดสิทธิ์ผ่านระบบนะครับผมที่ผู้ที่มีเขาเรียกคุณสมบัติตรงแต่ว่านะครับได้มีการเสียชีวิตในณปัจจุบันไปเรียบร้อยแล้วนะครับอัปเดตกันครับ ทีนี้กรณีที่จ่ายโอนนะครับไปเรียบร้อยในวันที่ 27 มกราคมถูกไหมแล้วก็ไม่สามารถที่จะได้รับเงินนะครับเขาก็จะมีการโอนเงินซ้ำด้วยกันเนี่ย3รอบรอบที่ 1 วันที่ 28 กุมภาพันธ์รอบที่ 2 วันที่ 28 มีนาและก็รอบที่ 3 วันที่ 28 เมษายนตามลำดับนะครับผมเอาละนี่คือเป็นประมวลโดยรวมให้กับพวกเราได้รับทราบนะครับเน้นสำคัญหลักๆในส่วนของเฟส 2 ที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มคนนะครับประชาชนทั่วไปอายุ 16 ปีตามเงื่อนไขเนาะไปจนถึงนะครับ59 ปีนะครับเรามาดูในเรื่องของหน้าตานิดนึงครับนี่ฮะเกี่ยวกับในเรื่องของการตรวจสอบของกลุ่มนะครับเฟส 2 ก็คือผู้สูงอายุเวลาเราเข้าไปครับมันก็จะมีสถานะให้เราตรวจสอบสิทธิ์นะครับผมแน่นอนว่าปัจจุบันก็ยังอยู่ในระบบนะฮะการตรวจสอบเดี๋ยวรอวันที่ 22 มกราคมนะครับเข้ามากันแล้วก็มาเช็คนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับทีนี้การเข้าก็คือเข้าที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับกดเข้าไปเลยแล้วก็นะครับไปสู่ในหน้านะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐตรวจสอบนิดนึงว่าเราเนี่ยยืนยันนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐถูกต้องหรือไม่ถ้าถูกต้องครับจะมีชื่อเราปรากฏอยู่มุมขวาด้านบนนะครับแล้วก็นะครับกดเลือกนะครับในเรื่องของการตรวจสอบสถานะแล้วก็มาสู่ในเรื่องของการนะครับยืนยันเบอร์มือถือครับ เสร็จแล้วเนี่ยกรอกเบอร์มือถือครับเพื่อรับรหัส SMS นะครับที่เรียกว่า OTP นะครับได้ผ่านเบอร์มือถือที่ท่านยืนยันนะครับแล้วก็กดดำเนินการนะครับใส่หมายเลข OTP ที่ส่งเข้าไปผ่าน SMS เบอร์มือถือที่ท่านได้ระบุแล้วก็ยืนยันไว้นะครับมาปรากฏในเรื่องของข้อมูลครับผมนะให้ท่านกดปุ่มอนุญาตแล้วก็จะมาปรากฏละครับถ้าแสดงนะครับในส่วนของสถานะเขียวที่4ท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผมก็เดี๋ยวรอในเรื่องของการนะครับยื่นอุทธรณ์ต่อไปนะครับดูว่าคุณสมบัติข้อไหนของเราเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์หรือไม่ตรงตามเงื่อนไขสำหรับในกลุ่มนี้นะก็ว่ากันนะครับแต่ถ้าปรากฏในส่วนของรายละเอียดเขียวที่5ท่านได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับผมโครงการ 10,000 บาทซึ่งเฟสที่2โอนตามที่แจ้งไปวันที่ 27 มกราคมนะครับผมผ่านเป็นนะเขาเรียกว่าเงินสดนะครับที่โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนั่นเองนะครับผมเอาละวันนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงเรามาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบเพิ่มเติมกันแน่นอนนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ